เรามาเริ่มรีวิวแพทเทิร์นตัวนี้กันนะคะ แบบก็จะประมาณนี้นะ ให้ดูแบบก่อน อันนี้จะเป็นคอปีน คอปีนเราจะใช้ลูกไม้นะ ในงานชิ้นเนี้ย ตัวนี้จะเป็นลูกไม้คอปีน เป็นลูกไม้เทปนะคะ แต่จะเป็นคอปีนมันก็จะตัดแบบนี้นะ ด้านข้างก็จะต่อ อันนี้ตรงนี้ต่อนะคะ ต่อเป็น ทีนี้ก็จะเป็นลูกไม้ตัดเป็นชิ้น ตรงนี้เป็นผ้าโปร่ง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นผ้าลูกไม้ ตรงนี้ผ้าลูกไม้ปูกับตัวรองนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นผ้าลูกไม้ปูกับตัวรองเหมือนกัน ส่วนตรงนี้ตรงกลางหน้าเนี่ยเราก็จะเป็นเทปลูกไม้มาแปะตกแต่งนะคะ เราจะเอาเล็กใหญ่แค่ไหนตามใจเราเลย แปะไปตรงกลางหน้า ในแพทเทิร์นก็จะมีเส้นกลางหน้าให้นะคะ ให้เราครอบเส้นกลางหน้าไปเลย ส่วนตรงนี้แขนก็จะเป็นลูกไม้รูดบนรูดล่างนะคะ ตรงนี้จะเป็นขอบแขนนะ จะเป็นวางเชิงลูกไม้ แล้วก็อันนี้เป็นวางเชิงลูกไม้เปล่าๆนะ เป็นอันนี้วางเชิง แล้วก็ตรงนี้เขาเรียกอะไรอะ วางลูกไม้วางเทปลูกไม้ เย็บแปะลงไป เย็บแปะลงไป แล้วก็เอามาต่อกันกับชิ้นบนนี้นะคะ ส่วนตัวนี้เป็นเข็มขัดนะ ใช้ผ้าเฉลียงนะ ตัวนี้จะไม่มีแพทเทิร์นให้ไปนะ ใช้ผ้าเฉลียง ตัดออกมาอัดกาว เอากว้างตามใจเราเลย ปิดเส้นเอวไว้ แล้วก็ทำเป็นหัวมีโบนะคะ แต่เป็นหัวมีโบ แล้วก็เอาตะขอเกี่ยว อันนี้ทำกว้างเท่าไหร่ก็ได้ตามใจเราเลยนิ้วครึ่ง 2 นิ้วก็ว่าไปนะคะ โบก็เช่นเดียวกัน ก็ใช้ผ้าเฉลียงเหมือนกันนะคะ ตามนี้ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นผ้าโปร่งเหมือนกัน ด้านหลังไม่มีรูปให้ดูก็จะเป็นเหมือนกันนะคะ ติดซิปหลังนะ ต่อไปขนาดไซส์ก็ตามนี้นะคะ ตอนนี้เราทำอยู่แค่ S M L นะคะ ไซส์ 2S นี่ก็จะต้องรอช้าหน่อยนะคะ 2S นี่ก็จะเป็นประมาณไซส์เด็กนะคะ ไซส์คนตัวเล็ก ถ้าเกิดเป็น XS จะไม่ได้ทำ เพราะว่าก็ลดจากไซส์ S ไปเลย ก็คือยาวหน้ายาวหลังใช้เท่ากัน แล้วก็เก็บข้างเข้าไปอย่างเดียว ตัวนี้เป็น 2S 2S ก็จะลดความยาวนะ ยาวหน้ายาวหลังก็จะสั้นขึ้นไปอีกนะคะ ก็จะเป็นไซส์ประมาณคนตัวเล็ก ทั้งเตี้ยทั้งเล็ก หรือจะเป็นไซส์เด็กกำลังเริ่มสาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนตัวแพทเทิร์นก็จะประมาณนี้เนาะ อันเนี้ยกลางหน้าชิ้นตัว ก็จะตัดผ้า รองซับในผ้าซับใน ผ้ารองลูกไม้แล้วก็ผ้าลูกไม้สรุปเป็น3ชั้นนะคะ1 2เป็นชิ้นหน้า แล้วก็ ชิ้นหลัง1ก็จะตัดเหมือนกันเป็น3ชั้นทั้งลูกไม้ทั้งซับในถ้าใครไม่ใส่ซับในก็ไม่ต้องใส่ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ส่วนด้านล่างนี่ก็จะเป็น ตัดผ้า4ชิ้น นะคะ อันด้านหลังก็จะเป็นตัดผ้า4ชิ้นเหมือนกันเป็นตัวนอกกับตัวเย็บกลับแล้วก็ตัดผ้าลูกไม้อีก1ชั้นนะคะ ในแพทเทิร์นอาจจะลืมเขียนให้โอ้เดี๋ยวต้องรีบไปเขียนแหละนะคะ ก็จะเป็นปูลูกไม้ปูลูกไม้แล้วก็ผ้าตัวแล้วก็ผ้าเย็บกลับรวมกันเป็น3ชั้นเหมือนกัน ก็จะตัดรวมทั้งหมด6ชิ้น6ชิ้นรวมทั้งลูกไม้นะคะ ส่วนตัวนี้เป็นชิ้นกลางหน้าของชิ้นหน้าก็จะเป็นตัดผ้าโปร่ง1ชิ้นสันทบผ้าแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น ชิ้นกลางหลังสำหรับตัด ผ้าโปร่งเหมือนกัน เราจะใช้ผ้าโปร่งหรือจะใช้ลูกไม้ อะไรนะ ลายห่างก็ได้นะที่บางๆลายห่างแล้วแต่เราเลยแล้วแต่เราใช้แต่ผมจะเขียนว่าเป็นผ้าโปร่งนะคะตัด2ชิ้นด้านหลังติดซิปนะคะติดซิปมาถึงตรงนี้ ตรงนี้ก็ต่อเอวแยกอิสระนะคะต่อสะโพกแยกอิสระ แหกออกนะคะ ส่วนตรงนี้คอนะคะคอหลังคอหน้า ก็จะต่อตรง ข้างคอ ด้านหน้าก็จะเป็นสันทบนะคะนี่สันทบไว้นะจริงๆมันจะแบออกเป็นสันทบเนี่ยกระดาษที่มันสันทบไว้ แล้วก็อันนี้เป็นชิ้นหลังเรามาต่อกัน ต่อคอเอาตัว เอาคอมาต่อกับ คอเขาเรียกปกสิเนาะ ปกมาต่อกับคอแล้วก็ปกหลังก็มาต่อกับคอ แล้วก็มาเข้าไหล่ไปพร้อมกันนะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือแพทเทิร์นเสื้อนะคะ แพทเทิร์นแขนเสื้ออันนี้เราก็รูดจากตรงนี้ขึ้นไปให้ได้ โดยรวมเท่ากับรอบวงแขนนะคะรูด มากระจุกอยู่ด้านบน ระยะ การรูดก็แล้วแต่เราชอบเลยส่วนมากจะรูดไม่เกินรวมซ้ายและขวาหน้าและหลังเนี่ยไม่เกิน 5 นิ้ว4 นิ้วหรือ5 นิ้วแล้วแต่เราลองวางดูว่าเราชอบประมาณไหนนะคะ ส่วนตรงด้านล่างนี่ก็จะเป็นมี mark อยู่ตรงนี้นะก็จะรูดอยู่บริเวณตรงกลางเนี่ยตรงกลางตรงด้านล่างนี้จะไม่ค่อย ด้านในนี่จะไม่ค่อยมีรอยรูดเราก็รูดอยู่ตรง กลางนี้ให้มันเกิดกระพุ้งแบบนี้นะคะ เราก็ใส่ขอบแขนเข้าไปขอบแขนเรานี่เราก็ วางเชิงลูกไม้ด้านล่างนี้ วางที่เชิงแล้วก็ เอา ตัวเทปลูกไม้เนี่ยมาติดเกาะไว้ตรงเนี้ยลูกไม้นี่แม่หมอก็ไม่ได้ทำระยะให้นะว่าจะเอากว้างเท่าไหร่ก็เอาลูกไม้เราวัดเลยว่าเราจะเอาเท่าไหร่ ลูกไม้เรากว้างเท่าไหร่ก็ใส่ไปหรือไม่อยากใส่ก็ไม่ต้องใส่เป็นเรื่องของเรานะคะเสร็จแล้วก็เอามาต่อกับตรงนี้ส่วนตรงนี้เราจะติดกระดุม หรือจะติดซิปก็ได้แล้วแต่เราเลยนะแล้วแต่เราดีไซน์ไปนะคะ ตามนี้ มีอะไรอีกไม่มีแหละ จบประมาณนี้นะคะโอเคบ๊ายบายบ๊ายบาย